ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและคณะรุดช่วยเหลือนักเรียนบ้านถูกไฟไหม้ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2559 คณะส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รุดให้ความช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักรวม 3 หลัง ดร.ธวัช กงเติมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้แทนของคณะส่วนราชการที่เดินทางมามอบเงินและสิ่งของให้แก่ครอบครัวนักเรียนที่ประสบเหตุไฟไหม้บ้านบริเวณซอยหน้าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สำหรับนักเรียนที่ถูกไฟไหม้บ้านประกอบด้วยนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จำนวน 4 คนและนักเรียนจากโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์จำนวน 3 คน สำหรับหน่วยงานที่มาร่วมมอบในครั้งนี้ได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กองพันทหารม้าที่ 26 ค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ภายหลังการมอบเงินและสิ่งของแล้วศึกษาธิการจังหวัดได้ขอให้หัวหน้าหน่วยงานที่ได้ร่วมในการมอบได้กล่าวต่อผู้ปกครองนักเรียนโดยมีตัวแทนของผู้ปกครองได้กล่าวขอบคุณในน้ำใจในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ทางท่าน สมพัฒน์และป้อมเย็นแล้วก็คณะก็ได้มาไปเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับ นะแล้วนี้ก็มีท่านรองผู้ว่าคณิทิพย์บุญเกตนะท่านก็แม้ว่าท่านจะเกษียณไปแล้วท่านก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ได้มามอบสิ่งของในเบื้องต้นนะครับ ก็คงจะเป็นน้ำใจจากพี่น้องคนไทยด้วยกันนะที่พยายามที่คนไทยเราประสบความทุกข์ยากลำบากเราก็ไม่ทิ้งกันนะคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านผู้พันอีกครั้งหนึ่งนะทีมงานที่ท่านได้กรุณาในวันนี้ขอบคุณท่านสมพัฒน์อีกวาระหนึ่งนะที่ได้มาช่วยกันเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยให้กับพี่น้องและก็นักเรียนของเราในครั้งนี้นะครับ สำหรับนักเรียนถ้าหากว่ามีความจำเป็นเดือดร้อน ที่จะไปเข้าเรียนนะครับเรื่องของที่อยู่อาศัยต่างๆถ้าจะไปที่ราชประชานุเคราะห์ถ้าหากมีความจำเป็นจะให้ทางเขตพาไปหรือยังไงก็ รับงานประสานงาน
แม่
ที่หนึ่ง
ตัวแทนสามหลังนะ
เชิญท่านผู้พันมายืนตรงนี้ได้ครับท่าน
สามหลังนะสามหลัง
สมพัฒน์ครับหลังที่หนึ่งครับ
เอาหลังที่หนึ่งเอาสามหลังนี่นะสามหลังนี่เอาสามหลังเอา
เชิญครับ เชิญครับเชิญยืนด้วยกันครับ
นี่หลังนี้นะ
หันหน้าทางนี้หน่อยหน้าทางนี้หน่อย
หน้านี้เลยครับ
ครับครับ แล้วก็หาตัวแทนกล่าวสักหน่อยเนาะว่าเรารู้สึกยังไงอีกหลังนึงครับครับ เป็นช่วยเยียวยาในเบื้องต้นนะครับ เชิญครับ
ทุกคนเลยนะที่
อีกอย่างนึงครับ
คอยบอกคืออย่างนี้เราไม่ได้เก็บทุกบ้านนะเราไม่รู้ว่าไหนจน ต้องจนคอยบอก
โอเคนะครับ มีใครจะกล่าวแทน
แสดง
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ
คุณท่านผู้อำนวยการทุกคน
ครับผมไม่อยากพูดน้ำตาไหล
ก็ดีใจนะคะที่ได้มีความช่วยเหลือของทุกหน่วยงาน ขอบคุณจริงค่ะ
ก็เป็นให้เข้มแข็งนะท่านผู้การจะกล่าวอะไรสักหน่อยนะครับเชิญครับ
ก็ กิจการต่างๆนะครับก็ มาเป็นกำลังใจให้นะครับก็มีหลายขั้นตอนขั้นตอนแรกก็ ช่วยเหลือในขั้นต้นให้ พ้นจากความลำบากไว้ก่อน หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของทางราชการ มาตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวก็ทำบ้านหลังใหม่ ขาดเหลือยังไงคงจะมีเพิ่มเติม ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านสุทัศน์ครับเชิญครับเชิญกล่าวอะไรเป็นหนึ่งคนเลยครับ
ครับก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับแต่เมื่อมันเกิดมันก็ต้องสู้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์มีหน้าที่ดูแลพวกเราอยู่แล้วนะครับถ้ามีอะไรไป แล้วที่เด็กผู้หญิงที่ไม่มีที่นอนไปนอนที่บ้านพักเด็กไหม มีใครไปนอนมั่ง ได้ไปนอนกันไหม
ไม่ได้ไป
ไปนอนนะไปนอนนะสบายมีที่พักสบายเหมือนโรงแรมเลยนะแต่ว่าเขารับได้เฉพาะผู้หญิงกับเด็ก นะผู้ชายนอนตรงไหนก็ได้เนาะผู้ชายเนาะผมก็เป็นผู้ชายนะบางวันผมยังไม่ได้นอนเลยนะ นะครับนะฮะพวกเราจะอยู่ เคียงข้าง พวกท่านทุกคนนะฮะจนกว่าจะพ้นทุกข์นั่นแหละ
ครับขอบคุณมาก
นะครับ ครับต่อไปโชคดีครับ
ครับครับท่านทวีศักดิ์มีอะไรกล่าวสักหน่อยฮะเชิญครับในนามของ
ใช่ครับ ทางโรงเรียนก็พยายามเต็มที่นะครับสำหรับ เรียนสาระเพิ่มเติมที่เราต้องเสียค่าเรียนนะครับผมได้บอกให้ครูทำเรื่องยกเว้นให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็จะยกเว้นตลอดไป
อ่าอ่า
จนกว่าจะออกจากโรงเรียนเมืองนะครับที่ไปเรียนโรงเรียนเมือง
อ่า
เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้ก็จะเรียนหลักสูตรครบเหมือนกับคนอื่นที่คนอื่นพอมีตังค์นะครับภาษาจีนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเนี่ยจะเรียนครบแล้วเราเดี๋ยวเราทำเรื่องยกเว้นค่าสาระเพิ่มเติมให้นะครับ
อ๋อ ขอบคุณท่านผอ.ทวีศักดิ์มาก
แล้วก็จะหาทุนให้อีกครับผม
ขอบคุณทวีศักดิ์มากครับครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ท่านจะกลับไปไม่ใช่ไหม
อ๋อไม่กลับแล้วครับ ยุงลายไปหมดแล้ว
ไม่สนใจใช่ไหม
ครับ
ไป
ครับ